ว้าว The View Beach Bar and Restaurant พัทยาเหรอจ๊ะ โอ้โห ร้านนี้เขามีบรรยากาศที่กว้างขวาง โรแมนติก ที่เหมาะแก่การชวนกันมานั่งฟังแล้วก็ชมวิว รับลมทะเลแบบชิลๆ ไปพร้อมกับเสียงคลื่นสบายๆ ด้วยที่นั่งที่มีให้เลือกอยู่หลายโซนเลยล่ะครับ
นี่ที่จิ๊บพาฮิโรโกะมาที่ร้านนี้นะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีบรรยากาศดีเห็นปะเราจะได้ชมบรรยากาศตอนกลางคืนมันจะโรแมนติกมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนอาหารก็จะเป็นอาหารทะเล แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะกลางๆนะ ไม่จัดมาก เพราะเนื่องจากว่าลูกค้าที่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
จิ๊บก็เลยพาสาวต่างชาติอย่างฮิโรโกะมาทานอาหารที่ร้านนี้กัน
ชอบมากมากเลยค่ะโรแมนติกดีมากงั้นเรามาชิมอาหารกันดีกว่า
ได้
งั้นเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกของทางร้านกันเลยดีกว่าครับ กับเมนูกั้งผัดพริกเกลือ ด้วยรสชาติของความสดใหม่จากทะเลของกั้งกระดาน ถูกผัดคลุกเคล้ากับเครื่องเทศและพริก จนมีรสชาติความเผ็ดร้อน ที่เข้ามาเติมความอร่อยให้เมนูที่เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ เมนูปลากระพงทอดน้ำปลา เมนูที่ทางร้านนั้นรังสรรค์จัดวัตถุดิบชั้นเลิศอย่างปลากระพงนำมาทอดจนเหลืองกรอบ และก็ราดเติมแต่งด้วยน้ำปลาที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ที่ให้รสชาติที่ครบรสอร่อยกลมกล่อมครับ แกงป่าทะเล ที่โปรยกลิ่นหอมเย้ายวนให้ชวนลิ้มลองแล้วครับ เมนูแบบนี้เผ็ดแซ่บรับประกันเลยครับ โอ้ยซีด
อร่อย
เนี่ยคราวหน้าถ้าเกิดว่าอยากมาร้านบรรยากาศชิลๆนะมาดินเนอร์กันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามาเป็นเพื่อนเยอะๆก็ได้นะ
ค่ะ
ต้องมาร้านนี้เลย The View Beach Bar and Restaurant พัทยา เพราะว่า อาหารอร่อยด้วย บรรยากาศก็ดีเนาะ
ดีใช่ค่ะ เอ๊ะ เอ้า เวลาขนาดนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องกลับบ้านแล้ว
จริงเหรอ
อืม
โอเคได้ เดี๋ยวจะไปส่ง
นี่ขอบคุณนะจิ๊บ
จ้า bye bye
แล้วเจอกันที่กรุงเทพ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะฮิโรโกะ
อืมพี่ก็ขอบคุณด้วยโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
วันนี้ถือเป็นอีกวันหนึ่งที่ทำให้จิ๊บรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เพราะในเวลาที่เราต้องการใครสักคนมาอยู่ข้างๆ เชื่อว่าหลายคนที่มีคนที่เรารักอยู่ ก็คงคิดเพียงอยากให้คนนั้นมาอยู่ข้างๆเรา วันนี้จิ๊บได้รู้จักกับความรักอีกแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความหมายมากไม่แพ้กัน นั่นก็คือความรักและความห่วงใย จากเพื่อนแท้สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ฮิโรโกะนั่นเองค่ะ เดินทางปลอดภัยนะฮิโรโกะ
ครั้งหน้านะครับ บทสรุปของน้องจิ๊บพิธีกรสาวของเราจะจบลงเช่นไร อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับ กับบันทึกหน้าพิเศษ Diary on the Beach หนีรักไปพักร้อน และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากร้านสลัด และที่พักสุดพิเศษกับโรงแรมเซ็นทาราพัทยา
Slide over here, let your hands feel the way. There's no